สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับวันนี้หมอเก่งจะพามาดูระบบบริหารจัดการน้ำที่ไร่ พุทธาคำพูลแฟมิลี่ตามหมอเก่งมาเลยครับว่าเราบริหารจัดการน้ำ เพื่อใช้ในการทำสวนที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่อย่างไรบ้างตามหมอเก่งมาเลยครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงตรงคันแทนะครับคันแททองคำใหญ่เลยนะฮะ นาตรงนี้ประมาณ สี่ห้า ไร่เลยนะนี่ฮะ ตรงคันแททองคำเราก็ปลูกต้นกล้วยนะครับมาดูบริหารจัดการน้ำตรงคันแทใหญ่นี้เราทำยังไงบ้างนะครับ นี่ครับข้าว น่าจะงามมากเลยนะครับข้าวล้มเลยครับ บรรยากาศตรงคันแทนี้เราก็ปลูก ต้นกล้วยไว้นะฮะต้นกล้วยครับ ตามมาเลยครับว่าเราบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างครับแปลงตรงนี้ฮะ นี่ครับนี่ครับ เราจะเห็นว่ามันมีน้ำใช่ไหมน้ำครับ ถ้าเราไม่เอาน้ำออกพวกนี้ก็คือไม่สามารถที่จะทำการเก็บเกี่ยวได้นะ เราก็ทำการนี้ครับ แล้วก็เชื่อมระบบตรงนี้ฮะปล่อยท่อระบายน้ำลงไปครับ นี่ครับนี่ครับ ตรงข้าวล้มตรงนี้แหละครับนี่ครับนี่ครับนี่ฮะ เสียงน้ำไหลจ๊อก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 นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับนี่ แล้วก็ปล่อยข้ามตรงคันแทมานี่เลยครับคันแททองคำมาลง ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับนี่ฮะนี่นี่นี่อันนี้คือระบบบริหารจัดการน้ำนะครับที่ไร่ของของหมอเก่ง Channel นะครับที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่นะฮะ เราบริหารจัดการเก็บเกี่ยวเก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งครับ ชมบรรยากาศต้นกล้วยก่อนนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับกำลังตั้งท้องนะฮะนี่ครับ
นี่ก็เป็นข้าว
ดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ครับกำลังจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองทองอรามนะฮะ นะฮะตรงนี้ครับ วิวบรรยากาศนะครับที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่ครับท้องทุ่งนาครับเราก็ทำการนะครับ ซึ่งสมัยนี้การเก็บเกี่ยวนะการเก็บเกี่ยวก็คือใช้รถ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 มาเก็บเกี่ยวเลยนะฮะ แล้วก็จะเอาน้ำตรงนี้ฮะ ให้มันไหลลงมาเลยครับนี่ครับไหลลงมาครับ ไหลลงมาพักไว้ใน บ่อนี้บ่อนี้ครับเนี่ย บ่อนี้เป็นบ่อพักนะครับแล้วก็จะลงบ่อใหญ่ตรงนั้นต่อไปครับนี่ครับอันนี้ก็คือแปลงครับเราก็นี่ฮะทำการระบายตรงนี้ฮะท่อตรงนี้ครับให้น้ำไหลลงไปครับ ไหลลงไปพักตรงบ่อนะฮะ เพื่อที่จะทำการกักเก็บน้ำแล้วก็ทำให้ ที่นาตรงนี้ฮะมันแห้งนะครับพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนี่นะครับหลังจากเราเป่งน้ำลงมาพักตรง ตรงตรงตรงนี้ฮะตรงนี้ลึกอยู่นะครับประมาณห้าเมตรเลยนะครับนี่ฮะ เราน้ำมาพักไว้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับจากไร่นาข้างบนนะครับ แล้วก็ สูบลงมานี่ฮะ เห็นไหมครับเสียงดังสูบไว้พักตรงบ่อ บ่อใหญ่เลยครับนี่ฮะนี่ครับเนื้อที่ประมาณ สามไร่นะฮะลึกห้าเมตรนะครับ นี่ครับ น้ำเราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนครับเรากักเก็บมาไว้ บ่อใหญ่ตรงนี้ครับสำรองไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะฮะนี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ กักเก็บน้ำไว้ปริมาณเยอะมากเลยนะฮะบ่อตรงนี้ครับ น้ำนะครับที่เรากักเก็บไว้นะครับส่วนนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งครับบ่อข้างบนนะครับเราทำการกักเก็บน้ำสูบน้ำมาพักไว้ตรงบ่อข้างบนตรงนี้ครับตรงนี้เนื้อที่ก็อีกประมาณ สองไร่นะฮะลึกก็ประมาณ ห้าหก เมตรนะฮะตรงนี้ฮะเราทำการสูบน้ำขึ้นมากักเก็บไว้หนองข้างบนอีกครับ ขอบนี้เราก็ทำการปลูกต้นกล้วยนะฮะนี่ฮะต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยครับสูบน้ำระบบน้ำ ถ้าปีนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะฮะ นี่ครับ ชมบรรยากาศ น้ำนะครับต้นกล้วยครับตรงกันแททองคำนะครับฟ้าใสฮารุวันนี้เราอยู่ที่ไร่พุทธาคำพูนแฟมิลี่นะครับหลังจากเราบูระบบน้ำมาแล้วเราพาหมาวิ่งเล่นไหมอารุเป็นไงบ้างลูก
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยไหนไหนได้ยินว่ามีกล้วยด่างนะพาไปดูกล้วยด่าง
หนูเจอเพื่อนด้วยเพื่อนเป็นหมาสีดำๆ
แล้วมันกัดกันไหม ไหนไหนพามาดูกล้วยด่างหน่อยสิกล้วยด่างอยู่ไหนนะ
และ
นี่นี่ดึงมันมานี่ดึงมันนี่นี่ ลากจูงมานี่แล้วมาดูกล้วยด่างกันนี่กล้วยด่างฟลอริดานะอันนี้คือบรรดาน้องกล้วยที่เราการเพาะไว้นะมามาตรงนี้ลากมาตรงนี้เร็ว นี่เร็วดึงมันมาอีกนิดนึง ไม่ยอมมาเลยเหรออารู้ โอ้ยพ่อว่าจะไปดูนี่ไงนี่ไงกล้วยด่างเรากล้วยด่างเรากล้วยด่างฟลอริดานะครับทางการปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่ไงกล้วยด่าง
นี่ไงฟ้าใสเห็นไหมกล้วยด่างกล้วยด่างเห็นไหมกล้วยด่าง นี่ไงกล้วยด่างฟลอริดาฟ้าใสไปดูอะไรกันวันนี้อารู้ด้วยฮารู้ด้วย ไปดูป่าฟ้าใสใช่ไหมอ่ะมาเลยมาเลยมาเลย เร็วเร็วเร็วรีบวิ่งมาวิ่งมาเร็ว มาพามาเลยอารุอารุอารุฮารุฮารุไปเลยไปเลย วิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยไปเลยข้างหน้าเลยแล้วป่าฟ้าใสอยู่ข้างหน้าเราก็มาถึงป่าฟ้าใสแล้วครับหันซ้ายซ้ายหัน
หันหลัง
วัวนี่ไงป่าฟ้าใสถึงแล้วแล้วเราไปดูป่าใหญ่อีกอีกอีกป่าหนึ่งป่ะป่าป่า ป่าคุณเจี๊ยบป่ายายสามป่ายายสามเราไปดูป่ายายสามต่อไปมาเร็ว อันนี้คือป่าต้นแดงต้นยางนาต้นพยุงนะครับของสวนฟ้าใส
ไงเรามาถึง
แล้วนี่ป่า
มันมีไก่มีไก่มีไก่
ป่าพี่เจี๊ยบเออเออไก่ไม่เป็นไรลูกนี่ไง สวนป่าคุณเจี๊ยบโอ้ยของยายสาม
ฝนตกเยอะเลย
โอ้ยฝนตกเลยฝนตกถนนลื่นเลยนี่ไงเราก็มาถึงแล้วนี่ไง
จะได้ล้างเกิดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย นี่ไงสวนป่าสวนป่า เราก็มาถึงแล้วป้าหันหลังกลับมากลับบ้านทีนี้กลับบ้านไป
แต่ว่า
อยู่ไว้เด้อยามเกี่ยวเขา
เฮ้ย
กินยังกินยังฝ่าใส
ดองปู เอาขึ้นมา
ไปถ่ายหาลูกกินน้ำ
เออเอาขึ้นนิดนึงนะล่ะ
ไม่จำเบิ่งได้จำได้จำกับปูนะ
เอาจำกระปูเอายาจับไว้ให้เวลาจำเลย
ใส่ปูใดปูใดเนี่ย
เอาปูดองแล้วก็จำลงจำเลิกๆเอากระปูบ้านเฮานี่แหละปูนา
จำมึงดูนะ ปูทะเลคือปูอย่างนี้ ห่วยมันลงหน้าตีลงรีบอกคือไปจับมานี่
โอ้ปูนาบ้านเฮา
เป็นไงฝ่าใสแสบบ่
แซ่บเลยเนาะล่ะเนาะนั่น
แสบอยู่บ่
ของแท้ของแท้อีสานว่าเมล่ะ
ห่วยเออ
จำแม่ผ้าใหญ่ย้อนนี่ล่ะนั่นเฮ้ย
เฮ้ย
แซ่บคักเนาะว่าเมล่ะแซ่บคักว่าเนี่ย
อยากกินแต่เนื้อ
เอออายิบกิน
เป็นไงกระปูฟ้าใสแสบอยู่บ่
ตัวน้อยๆแห้งแซ่บนี่ตัวแม่มันได้แซ่บกว่าหมู่นาง ลองเบิ่งเดี๋ยวยาสิจำ อันตัวผู้มัน คือผู้ชายนี่มันบ่ดี <laughs> ผู้หญิงดี ว่านี่เออจะว่า
แกะแกะออกยำกินเนื้อมันได้หลาย
ยำกินเนื้อมันหลายๆเด้
อันไหนอ่ะ
ยำก๊อบๆเลย อ่าแนวนี้เนี่ยยาสีผ้าจำเบิ่ง
เราไปจังหันเห็นยาคู่กินก๊อบก๊อบอยู่
อืมเพิ่นมักจังซี่
นี่ครับนี่ก็คือสภาพต้นกล้วยนะครับ
ทำไมไม่ถ่ายฮารุ
ตรงกันแททองคำนะครับ ที่เราจะ ทำการเก็บ น้ำหน้าแล้งนะครับ เพื่อทำการลดน้ำต้นกล้วยตรงกันแทตรงนี้ครับ นู่นที่มองเห็นหนองน้ำไกลๆนู่นนะครับ นั่นคือบ่อหลักของเรานะ ที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ ในการดูแล ต้นกล้วยตรงกันแททองคำตรงนี้นะเป็นไงบ้างล่ะครับ ระบบบริหารจัดการน้ำที่ไร่พุทธาคำพูลแฟมิลี่ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ